มีรถเก๋งอยู่แล้วอยากเปลี่ยนมาเป็นกระบะสี่ประตูสักคันครับผมแต่ติดที่ว่ารถเก๋งเป็นเกียร์ออโต้แต่รถกระบะเป็นเกียร์ธรรมดาซะส่วนใหญ่ครับไม่ต้องตกใจครับมีรถเก๋งอยู่ปุ้ยรับ turn นะครับผมเอามา turn ปุ้ยได้และเอาคันนี้ไปสี่ประตูคันนี้ได้เกียร์ออโต้หก speed นะสี่ประตูครับรถครอบครัวกระบะขนได้คนนั่งข้างในได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่งทรงหล่อๆมาคันนี้ล้อแม็กขอบ สิบแปด ลายยางทรงซิ่งชมรายละเอียดรอบคันเลขไมล์ เจ็ดหมื่น โลรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาดีราคาเดียวครับ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทมีรถเก๋งเอามา turn ให้ราคาสูงปี๊ดสูงไหมครับนี่ครับล้อแม็กสวยๆครับยางคินโตครับล้อแม็ก อาร์ อี สามสิบ สีน้ำตาลไหม้ฝาครอบเบรครับคันนี้ช่วงล่างทำความสะอาดให้เต็มระบบ cab four นั่นย่อมาจากคำว่าสี่ประตูนะตัวนี้กันศาสตร์มีให้แล้วมาดูภายในภายในออปชั่นมีให้ครบเหมือนรถเก๋งที่พี่ใช้ทุกอย่างครับกระจกออโต้เซ็นทรัลล็อกหูช้างปรับไฟฟ้ากันลื่นไถล start stop ถุงลมคู่หน้า รูเรือนไมล์วัดรอบวัดความเร็วไฟดับทุกจุดที่หน้าจอเลขไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน โลเครื่องเล่นมีให้ต่อบลูทูธได้ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม แอร์ปรับได้สี่ speed เหมือนกันเกียร์ออโต้ครับเข้าง่ายเหมือนกันครับพี่คันนี้นะเบรกมือแบบดึงครับถุงลมพร้อมใช้งานทุกจุดช่องเก็บของภายในกว้างขวางมากๆครับนะที่วางแก้วน้ำที่วางกาแฟมีให้ครบครับคันนี้ แล้วมาดูเบาะหลัง นะครับเปิดฝาก่อนอ่าเดี๋ยวดูห้องเครื่องด้วยนี่ดูเบาะหลัง เบาะหลังนั่งสบายเหมือนรถเก๋งเลยมีช่องชาร์จไฟให้ที่เสียบโทรศัพท์มีให้ครบกระจกออโต้แม็กไลเนอร์สามารถขนของได้ล้อแม็กหลังขอบสิบแปดกว้างสิบครึ่งไม่ล้นสภาพสวยนี่ไฟท้ายติดทุกจุดคาดเอวมีให้ครบเห็นไหมยางอะไหล่มีให้มาดูภายใน ฝาท้ายเดิม ตะเข็บเดิมทั้งหมดพื้นกระบะสวยเรียบเนียนแม็กไลเนอร์ลูกใหม่หนึ่งลูกอันนี้เบิกแม็กไลเนอร์ลูกใหม่ให้เลยนะของเดิมไม่มีแม็กไลเนอร์มาเดี๋ยวเอาไปใช้งานแล้วกระบะเป็นรอยครับรถเราเราก็รักครับฝั่งนี้ เบาะสวยเหมือนกันไม่ฉีกไม่ขาดไม่เปื่อยครับเบาะสีดำเดินได้สีขาว cab four สี่ประตูตัวเตี้ยดูเครื่องยนต์เครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Blue Power ครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเทอร์โบเดิมท่อเดิม cat ยังอยู่จุด mark อยู่ครบจุด mark น็อตฝาเดิมไม่ขยับแก้มเดิมเบรก เอ บี เอส มีให้ถุงลมคู่หน้าดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังหม้อน้ำแท้เดิมจุด mark เดิมเดิมแผ่นเพจสวยเรียบเนี่ยห้องเครื่องปุ้ยทำความสะอาดให้หมดแผ่นกันความร้อนมีให้ตะเข็บซ้ายตะเข็บขวาเดิมครับคันนี้นะเอาแบบนี้ครับพี่จัดไปพี่ๆท่านใดครับมีรถเก๋งอยู่อยากได้กระบะสี่ประตูแบบนี้เอามา turn ปุ้ยยินดีหรือพี่ๆมีรถรุ่นไหนอยู่ครับรับ turn ทุกรุ่นนะเอามา turn ได้ใครสนใจคันนี้ครับ All New Isuzu D-Max สี่ประตู cab four ตัวเตี้ยเกียร์ออโต้วันรับรถให้น้ำมันอีกเต็มถังอีกใครสนใจโทรหาปุ้ยเบอร์ศูนย์ แปด สี่ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ หก หกหรือมาทดลองขับได้ที่ เอส ซี ยูคาครับตั้งอยู่ที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราครับ